Check 1 2.
Yeah, your feeling after your team pass over semi-final rounds. How about your feeling now?
Oh, I feel absolutely unbelievable. I cannot wait to just go back.
Yeah. Do you think football is coming home or not?
Oh, 100% football's coming home. You know it.
Anything, any message to your manager, Gareth Southgate?
Oh, Gareth Southgate, you're boring football, mate, but you take me places. Let's fucking go.
Okay. Do you think your team will be the champion, right?
Oh, 100% it's coming home. Football's coming home. Yes!
Thank you. <laughs> Thank you so much. มาร่วมต้อนรับมหกรรมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2024 นะครับ ผ่านแคมเปญสุดสำคัญของทาง Thairath นะครับ แคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลานะครับ ด้วยการส่งไปรษณียบัตรหรือว่าโปสการ์ดออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์หรือว่าแอปเป่าตังนะครับ ส่งได้ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับในการลุ้นรับรางวัล แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับผ่านทุกสื่อของเครือ Thairath ครับ
สนับสนุนโดยเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาทถึง 14 กรกฎาคม 2567
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ